ต่อมานะคะ เราก็จะมาสร้างแบบทดสอบแบบ Fill in the Blank กันนะคะ Fill in the Blank เป็นการสร้างแบบทดสอบแบบเติมคำในช่องว่างนะคะ ซึ่งแบบ Fill in the Blank เนี่ยนะคะ ผู้สร้างแบบทดสอบจะต้องใส่คำตอบที่ครอบคลุมคำตอบทั้งหมดที่คิดว่าผู้เรียนจะตอบเข้ามานะคะ อย่างเช่น อุปกรณ์ คอมพิวเตอร์ มีอะไรบ้าง ซึ่งคำตอบนะคะก็เป็นได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลยนะคะ อย่างเช่นนะคะคำว่าเมาส์ และภาษาอังกฤษนะคะ M O U S E M O U S E หลังจากที่เราคีย์คำตอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็มากดคำว่า Save เลยค่ะ ซึ่งนี่ก็คือหน้าต่างของแบบทดสอบนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแบบทดสอบแบบ Open End นะคะ ซึ่งแบบทดสอบ Open End เนี่ยก็จะเป็นการสร้างแบบทดสอบแบบคำถามปลายเปิดนั่นเองนะคะ อย่างเช่น การดูแล รักษา คอมพิวเตอร์ นี่ก็จะได้คำก็จะได้คำถามแล้วนะคะนี่นี่ก็คือคำถามนะคะ ซึ่งผู้เรียนสามารถตอบคำถามได้หลากหลายได้หลากหลายแนวเลยไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้ที่ตามที่ผู้เรียนนึกคิดนะคะ ซึ่งคำถามเนี่ยก็จะไม่มีผิดถูกค่ะ แล้วเราก็มากดเซฟได้เลยนะคะ ซึ่งเนี่ยก็จะคือหน้าตาของแบบทดสอบ Open Open End นะคะ อ่า ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสร้างแบบทดสอบต่างๆ แล้วต่อไปก็ครั้งหน้าจะมีอะไรที่ให้สอนอีกก็ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ